สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกนะคะ กับรายการที่มีชื่อว่า โอเคค่ะ หนูน้อยอัจฉริยะพระคัมภีร์ของเรานะคะ สัปดาห์นี้พบกับเรื่องอะไรบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ
คือ อับราฮัม พระเจ้าได้ตรัสกับข้าว่า ให้ข้าออกจากเมืองเออร์เพื่อ ที่จะ เพื่อที่จะ พระเจ้าจะนำข้าไปสู่ดินแดนพันธสัญญาใหม่หรือว่าดินแดนที่พระเจ้าสัญญาไว้กับข้า
ข้ามีภรรยาคือ ภรรยาข้าออกมา
ภรรยาข้าชื่อนางซารา ตอนนี้ เราต้อง ออกจากเมืองเออและญาติพี่น้องของเราสู่ดินแดนที่พระเจ้าได้สัญญาไว้กับเรา พระเจ้าได้ทรงสัญญาข้าว่าให้ข้า มีลูกเหมือนดัง ดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้าเหมือนเหลือเหมือนกับเม็ดเม็ดทรายอยู่ในทะเลทรายเออ แต่ข้า กับภรรยาข้าชื่อนางซาราก็แก่เฒ่ามาเยอะละ เราจะมีลูกกันได้อย่างไร ใช่ไหมนางซารา
แต่ว่าข้ามีคนใช้นะ
นางฮากาอยู่ไหนนะคนใช้ภรรยาของข้า นางฮากามานี่ เจ้าคือภรรยาของข้าคนต่อไป และข้ามีบุตร กับนางฮากาที่ชื่อว่า อิชมาเอลตอนนี้นางซารายก็มี มีลูกกับข้าแล้วชื่อ อิสอัค เจ้าไปเล่นกับพี่ชายของเจ้าอิชมาเอลไปไปเล่นด้วยกัน
พี่ ลูกของนางฮากามารังแกลูกของข้า
เอาอีกแล้วเหรอ
ใช่คุณพี่ต้องจัดการให้ข้าเดี๋ยวนี้เลยนะ ไล่มันออกไปเลย
ข้านี่ลำบากใจจริง
เกิดมาเป็นคนหนุ่มเนื้อหอมก็เป็นแบบนี้แหละ
พวกเจ้าต้องเก็บของ เก็บครัวเรือนทรัพย์สินเงินทองเดี๋ยวข้าจะให้กับเจ้าและเจ้าก็ออกจากครอบครัวของเราไปงั้นเราก็ออกเดินทางต่อ ข้าได้เตรียมฟืน และ ไฟอย่างไฟอย่างพร้อมละ นี่ แกะเหรอ ลูกเอ้ย พระเจ้าบอกกับพ่อว่า เจ้าคือเครื่องถวาย ของพระเจ้าในครั้งนี้ เจ้าจงนอนที่ ฟืน บนฟืน ข้าจะทำตาม หนึ่งสอง
อาทีนี้ให้น้องๆแต่ละคนนะคะ แต่ละกลุ่มนะคะ เลือกตัวแทนมาค่ะ
จะเอาเบอร์อะไรคะ
เบอร์สี่ค่ะ
กลุ่ม A เบอร์สี่โอเค
มันเห็นมันเห็น
เบอร์สี่นี่ค่ะ
โอ้ ไม่รู้เลย
ช่วงไหนคะ
อ๋อสลัมะ
อ่ะช่วงไหน
ช่วงที่พระเจ้าส่งตัวแกะลงมา
ช่วงไหน
ช่วงที่อับราฮัมกำลังจะฆ่าลูกตัวเอง
อ่าฮะจะฆ่าลูกตัวเองแล้วก็
แล้วก็แล้วก็พระเจ้าก็ ให้แกะเดินออกมา
อ่าให้แกะออกมาใช่ไหมบอกว่าอย่าฆ่าอย่าฆ่าลูกเลยพระเจ้าจะเตรียมแกะให้กับอับราฮัมนะคะถูกต้องค่ะ
B นะคะจะเอาเบอร์เจ็ดเจ็ดกลุ่ม B จะเอาเบอร์เจ็ดค่ะ โอเคอ่า นี่ค่ะ
บอกให้ อาบราฮัมไปนอนกับ ฮากาแล้วก็ฮากาก็มีลูก
เป็นช่วงที่นางเป็นช่วงที่นางฮาการก็คือสาวรับใช้ของซาร่าได้มีลูกกับอับราฮัมใช่ไหมตอนนี้เขากำลังอุ้มเด็กอยู่ และลูกชายคนแรกของอับราฮัมเลยใช่ไหมลูกชายคนแรกของอับราฮัมมีชื่อว่า มีชื่อว่า
อันนี้มีใครทำได้คะ
อิชมาเอล
อิชมาเอลค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะ เบอร์สิบเอ็ดโอเคของเราเบอร์หกเบอร์สิบเอ็ด ของเราเบอร์หกช่วงไหนคะ
ช่วงที่อับราฮัมกับ ลูกอับราฮัม พระเยซูสั่งให้อับราฮัม
สมัยนั้นมีพระเยซูเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรนะพระเจ้าสั่งให้อับราฮัมขึ้นไปบนภูเขาและ และ เอาลูกไปถวาย สรรเสริญพระเจ้าด้วยการฆ่าลูกตัวเอง
อ่าถูกต้องค่ะ
หนึ่งคะแนนค่ะ อ่ะโอเคเบอร์หกนะคะ
อะไรวะ
ตอนที่นะ นางซาร่าเนาะบอกให้อาอับราฮัมไปนอนกับน่ะ
กับใคร
ไปนอนกับใคร
ฮาการหรือเปล่า
มั่นใจ ใช่ไหม มั่นใจ มั่นใจ
ขนาดอาฮาการ
ฮากาก็ได้
ซาร่าบอกให้นางฮาการเนี่ยให้ไปให้ไป นอนกับอับราฮัมอับราฮัมเพื่อที่จะมี เพื่อที่จะมีบุตรใช่ไหมโอเค
ถูกต้องค่ะ
เบอร์ไหน
เอาเบอร์เก้าโอเคเบอร์เก้าง่ายๆคนนี้มีชื่อว่าอะไรคะลูก ถูกต้องค่ะ สิบสาม หนึ่งสองสามโอเค
อันนี้ตอนที่พระเจ้ามาบอกอับราฮัมว่าจะให้ลูกหลานแก่เขาอ่ะแบบอันนี้เยอะเท่าดาวบนฟ้าเลย
เจ็ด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 เพราะว่าตอนนี้คะแนนเท่ากันก็คือสิบสอง กับสิบสองนะคะ ถ้า เบอร์นี้ใครตอบได้ คนนั้นก็ชนะไปนะคะ โอเค ตัวแทนฝั่ง A ก็คืออิงอิง ตัวแทนฝั่ง B ก็คือมานานะคะโอเค
ไม่รู้จริงๆอันนี้นึกไม่ออก
สอง สามไปเลยสามคนยังไม่ได้สามคนมา
ก็ตอนที่อับราฮัมย้ายออกมาจากเมืองเอิร์
ตอนที่เขาย้ายออกมาจากเมือง
ตอนที่เขา เดินทางออกจากบ้านเมืองของเขานะคะ ซึ่งมีภรรยา มีสัตว์ มีคนใช้ทั้งหลายที่ตามไปสิบสามสิบสามค่ะ ค่ะ การแข่งขันพระคัมภีร์ของเราก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ เรียนรู้เกี่ยวกับอับราฮัมนะคะ เรื่องของอับราฮัมเนี่ยสอนให้เรารู้ว่าอับราฮัมเนี่ยเป็นคนที่มีความอะไรคะ เป็นคนที่มีความเชื่อใช่อับราฮัมเป็นคนที่มีความเชื่อในพระเจ้าเยอะมากนะคะ พระเจ้าบอกให้ไปอับราฮัมไปไหม ไป พระเจ้าบอกให้เจ้าจะมีลูกคือแปลว่าช่วงที่อับราฮัมมีลูกเนี่ยอายุเท่าไหร่น้องๆรู้ไหมคะ
ห้าร้อยเก้าสิบหนึ่งร้อย
ช่วงที่อับราฮัมมีลูกนะคะอับราฮัมอายุได้หนึ่งร้อยแล้วก็ซาร่าภรรยาของเขาเนี่ยประมาณ ประมาณเก้าสิบประมาณเก้าสิบเนาะเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แต่โดยพระเจ้ามีอะไรที่เป็นไปไม่ได้มีไหม
ไม่มี
ไม่มีแต่เราต้องมีความอะไรคะ
เชื่อ
อับราฮัมกับซาร่ามีความเชื่อฉะนั้นพระเจ้าก็เลยตั้งชื่อให้กับอับราฮัมว่า บิดาแห่งอะไรคะ
ความเชื่อ
ความเชื่อ
บิดาแห่งความเชื่อแล้วน้องๆพวกเราก็เหมือนกันวันหนึ่งพระเจ้าบอกให้พวกเราว่าจงไปในบนดอยที่ไม่มีไฟฟ้า
โคตาย
ไม่ต้องใช้มือถือ สี่วันเราจะไปไหม
ไม่ไป
ไป
ไปได้ แต่เราไปนะ power bank ไป
พระเจ้าบอกเรานะคะเราจำเป็นต้องเชื่อในพระเจ้าว่ามีสิ่งดีๆที่จะเตรียมไว้อยู่ที่ที่นั้นที่ที่เราจะไป เห็นไหมจากที่ไม่มีประเทศเลยจากที่ไม่รู้ว่าจะต้องไปไหนแต่พระเจ้าจะเตรียมประเทศให้กับอิสราเอลเพราะว่าอับราฮัมมีความเชื่อในพระเจ้าความเชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญนะลูกเราจำเป็นต้องเชื่อในพระเจ้าบางทีหมู่บ้านที่พระเจ้าให้ไป อาจจะไม่มีไฟฟ้าอาจจะไม่ต้องเอามือถือไปแต่เมื่อเราไปถึงแล้วเนี่ยอาจจะมีอย่างอื่นที่มีให้เราเล่นเยอะแยะก็ได้ใครจะไปรู้เออมีน้ำตกสวยงามแล้วก็มีอะไรอีกธรรมชาติอะมีอะไรอีกมีความเป็นธรรมชาติสวยงามบางทีเราถ้าเราไปแล้ว
เล่นทั้งวันนะสารพัด มีต้นไม้ มีนก
ใช่ถ้าเราไปแล้วอาจจะ ไม่อยากกลับมาเลยก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมนะคะความเชื่อเชื่อแม้กระทั่งเรามองไม่เห็น เชื่อแม้กระทั่งเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ต้องเชื่อว่าพระเจ้าจะเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับฉันอนาคตของเราก็เหมือนกันเรื่องอนาคตเราอาจจะยังเป็นเด็กเราอาจจะยังมองไม่เห็นแต่ใครจะไปรู้ในวันหน้าพระเจ้าจะให้คนใดคนหนึ่งในที่นี้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้ หรือว่าอาจจะให้เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ได้
โมเสสอะ
หรือหรือพระเจ้าจะให้เราเป็นคนใดคนหนึ่งเป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวยที่สุด เห็นไหม เนี่ยมันอยู่ที่ว่า มันอยู่ที่ว่าเรามีความเชื่อแค่ไหนเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในความฝันและที่สำคัญก็คือเชื่อในพระเจ้าว่าพระเจ้าจะนำเราแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้กับน้องๆทุกคนนะคะเรามีความเชื่อเหมือนกับอับราฮัมที่มีชื่อว่าบิดาแห่งอะไรคะ แต่ละกลุ่มท่องพระคัมภีร์นะคะโอเคกลุ่มไหนพร้อมเอ่ย อ่ะกลุ่ม เอ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวของอับราฮัมก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเรามาติดตามอาทิตย์หน้ากันใหม่นะคะว่าเรื่องอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ